ยังไม่ตายไม่ตายเปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีดดิใจเย็นเต้นทางการใจเย็นนี่
โอ้โห
โง่จริงๆ
pro player อีกแล้วเจอ pro player อีกแล้ว
Pro player
เราก็เอามันไป
pro player ที่ไหนโดนช็อตโง่แบบนี้วะเพื่อน
เราเอามันออกมาแล้วเดี๋ยวตำรวจ
เข้าไปต่อเข้าไปต่อ
สั่งแม่งเลย
มึงน่าเป็นแบบ player ที่กากที่สุดในโลกเลย
พี่ครับตำรวจเขาบอกว่าที่ไม่เจลมันเพราะว่าตำรวจเห็นพี่เอาเข้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองน้องเดี๋ยวพี่เอง เอ้ยรอในคุกเลยน้องส่งคนไปรอในคุกเลยเดี๋ยวกูจัดให้ไม่วิธีนี้เราเอามันเข้าคุกไม่ได้เรามีวิธีหนึ่ง
เข้าคุกไม่ได้เหรอพี่
ใช่ใช่มันไม่เอาเข้าคุก
พี่มันไม่เราก็เอาศพมันเป็นธรรมดามาปล่อยในคุกกับพี่บุกลุกอ่ะ
ไม่
ก็ทำแล้ว
ไม่ใช่ทำแล้วเมื่อกี้ทำแล้วมันก็ไม่เอา
ไม่โดน
ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวเริ่มจากอะไรเล็กๆน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มจากอะไรเล็กๆไม่เป็นไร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 
เอาศพมันไปไว้กองปูนอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเริ่มจากอะไรเล็กๆนี่แหละน้อง
ไม่มาในคุกไง
รอเลยไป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 รอเลย
ปกติเหรอก็ไปก็คือบุกรุกหมดนะ
ตอนนั้นที่เราโดนตอนบ่ายจำได้ปะเรายังโดนเลย
พี่เหินไปแล้วพี่ก็ชุบมันอยู่ข้างในก็ได้พี่มันก็โดนแล้วนะ
เราต้องออกมาก่อนให้หมดไงประเด็นอะ
ใช่พี่
เอางี้ใครในคานเซียนๆอะเอ้ยเดี๋ยวพี่กองปูนก็กองปูนก่อนได้เดี๋ยวกองปูนก่อนได้มึงรอก่อนมึงเซ็ตเลยมึงเซ็ตคนรอเลย เดี๋ยวเริ่มจากกองปูนก่อน
เอาเข้าไปในคุกรอนะ
เดี๋ยวเริ่มจากคดีเล็กๆก่อนแป๊บนึง มึงโดนสุ่มเสี่ยงอยู่แล้วใช่ปะ
ไม่ต้องไอ้เนี่ยพี่ไม่ต้องจกอ่ะไอ้ปล้นมันแทน
เอ็งจกให้ไม่พลาดได้ปะ
พี่ไปกระทืบมันที่กองปูนแล้วพี่ก็
ปล้นก็ได้นะพี่ปล้นมันก็ได้นะ
ปล้นแล้วก็ไป
เดี๋ยวตำรวจเข้ามา
แล้วเราปล้นแล้วก็เรารีบออกเลย
โดนสุ่มเสี่ยง
เดี๋ยวพอเรา
นี่ไง
งั้นพี่ก็ส่งจีให้ตำรวจอ่ะ
เดี๋ยวรอไปเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไหมพี่หนาบอลไหม
ใช่ใช่พี่อยู่นะบอลพี่อยู่นะบอลพี่อยู่นะบอลแป๊บนึง
มาหนาบอล
พี่อยู่นะบอลเอ้ยมึงรอขึ้นมาในคุกก็ได้นะ
คุกได้นะรอ
ในคุกรอในคุก
พี่ถึงแล้วพี่ถึงแล้ว
รถตำรวจมันเฝ้าคุกเลยครับ
เออเนี่ยพี่ไม่เข้าแล้วพี่ไม่เข้าเนี่ยพี่ไม่เข้าเนี่ย เราออกจากห่างคุกเลยเราออกมาหน้าคุกหน้าคุกอะไรเลยแบบเซตใหม่อ่ะแล้วเราค่อยเข้าไปทีหลังอ่ะ
CRV ด้วยอ่ะโคตรเก่าอ่ะอันเนี้ย
ใช้กองปูนก่อนตำรวจไม่เชื่อ
โอ้ยเสียที
พี่แจ็คถ้ามันตายกองปูนหมอมามันจะ
ที่เหลือออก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 ออกไปเลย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  ออกไปออกไปดิออกไปดิ
ส่งจี
ส่งจีส่งจีด้วยส่งจีด้วยส่งจีย้ำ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 ด้วย
คุกแล้วนะ
กำลังส่งพี่
มาอย่าเพิ่งเข้าคุกอ่ะ
เรียบร้อยครับส่งแล้ว
ไม่จะพากูเข้าไปเกมกูจะรั่วเลยสัตว์รอดมา ไม่จะพากูแม่งพากูเข้าไปหาแมกกาเลนเพื่อเหี้ยอะไรวะ
ชื่ออะไรนะอเล็กอเล็กอะไรบอกว่าอเล็ก
กูตัน
มาแล้วมา
มาแล้วมาแล้วเลี้ยวเอ้ยเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสวย เฮ้ยตำรวจทำไมวะ
พื้นที่สุ่มเสี่ยงไหม ไม่ลงด้วยนะ
สวยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว สวยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวกูไปตามสอนอเดี๋ยวกูจะไปตามติดสถานการณ์ไอ้สัตว์
มันจะไปเจลใช่ปะ
ใช่ใช่ไม่อุ้มศพไปก่อนอุ้มศพไปก่อนสอนอกลางเมืองใช่ที่เขาจะเจลใช่ปะ
ใช่ใช่สอนอ
ใช่พี่ใช่ เพราะว่าคนตายเขาจะไปสอนรถให้หมอไปช่วยพี่ แล้วค่อยทำคดี หาเช่าจีปา500,000
จีคาร์500,000เลยเหรอวะ
โอ้พระเจ้า
ปั่นราคาปะ
มันเหมือนปล่อยเช่ารถประมูลไอ้เหี้ย
ยิ่งกว่าประมูลอีก
มันต่อให้ไม่ปูนก็โดนพื้นที่สุ่มเสี่ยงใช่ปะ
โดนนะพี่โดนยังไงก็โดนนะ
เหมือนจะโดนเยอะกว่ามีปูนนะพี่
โอ้โห
ใช่เพราะว่ามันพื้นที่สุ่มเสี่ยงมันมีปูนมันโดน
เออไม่มีปูน
เราจะเริ่มจากตรงนี้นะเราเริ่มจากปูนนะน้องมึงเอามาเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะ
คือมันจะเหลือ5 นาทีนะมึงต้องทำอะไรไวๆนะเพราะว่ามันโดนจับแค่5 นาที
ประกันได้นะประกันได้นะ
เอ้ยเราดักมันหน้าคุกก็ได้พี่5 นาทีเอง
เราก็
ไม่ได้หน้าคุกอยู่แล้ว
แทงมันแล้วทิ้งไปข้างนอก
แต่มันทิ้งไว้หน้าคุกแล้วมันก็ส่งจีตำรวจ
เร็วๆเอ้ยมีใครเข้าไปคุกยังเข้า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 ยังดักตรงกลางยังจะเจอ สวยสวยรอแทงนะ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 
มันออกไปเพื่อน
มันดีน้ำตำรวจมันดีน้ำ
ตำรวจเหินเข้าไปทำไมอ่ะ เฮ้ยอันนี้มันจงใจเปล่าอันนี้มันจงใจเกินไปเปล่า มันไม่มีเคสอะไรนะเว้ย
อาราคาจัดอะอาราคาจัดเลย
ไม่มันไม่มีเคสอะไรมันจงใจเกินไปเปล่าแบบเนี้ย
อาราคาจัดเลย
ไม่มันมีแค่คันเดิมๆนะ
ลูกรักอ่ะ
คันเดิมๆใช่ปะไม่ใช่คันใหม่
เขาเรียกว่า
แม็กส้มขี่วนอยู่รอบคุกอะ
เขาเรียกว่าอารักขาอารักขา
โอ้ยลุยเยอะ
มันจะมีไอ้เนี่ย
แม็กส้มลุยเยอะไป
แท็กส้มอ่ะที่มันเป็นรถอาสาชอบวนอยู่ตรงนี้ ส้มก็วน
ต้องเรียกจ่าโทรเคลียร์หน่อย
พวกอาสานะ
เอ้ยมันเจอนะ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 
มันเจอแล้วมันเจอแล้วมันเจอแล้ว โฟกัสเลยเรา
ด่วนเลยด่วนเลย
มีแค่2คันแม็กส้มกับแท็กส้มอ่ะที่เป็นปัญหาตอนเนี้ย
บอลนะประเด็น
2 1ไป ยัง
ไปอีกแล้วนะเหินเข้าไปอีกแล้วนะตำรวจ
เกิดอีกแกมันไม่มีเคสอะไรวะ
เหินเข้าไปพี่
มันมีเคสอะไรวะ
เหินเข้าคุกแล้วเหินเข้าคุกแล้ว
เปิดในคุกเลย
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะเฮ้ย
เจอแล้วนะพี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรวะพี่งง เหลือเข้าไปได้ไง ปกติมันไม่มีอะไรมันไม่ยุ่งกับคุกเลยนะพี่
โดนเพื่อนโดนเล็กซัสขาวเพื่อนโดน
โดนอะไรตำรวจไล่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วได้ส่งมันบ้างได้ส่งมันบ้าง
เล็กซัสมันถ่ายไม่ได้เลยผมอ่ะ
โอ้
โอ้โดนจับไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วไมแม็กส้มได้เดี๋ยวพวกเรานั่นเริ่มมีกลิ่นนะเริ่มมีกลิ่นเรื่อยๆนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาวางหน้านะวางหน้านะวางข้างหน้านะแล้วเราแล้วเรียกตำรวจนะ
ได้ครับที่ผมบอกกับพี่พวกอาสามันเอาอีกแล้วนะพวกอาสา
ไอ้บอกบอมันล็อกตำแหน่งล็อกเป้าผมแล้ว
ใครก็ได้มารับไปสวยดิ ข้างคุกข้างคุก ข้างคุกต้องรถก่อนรถยอดแสนนะ
ได้ออกมาปะได้ส่งไหม
ให้ผมเอาไปปล่อยหน่อยครับ
ทิ้งเลยทิ้งแถวรอบคุกเลยรอบคุกรอบคุกอะไรได้หมดเลยหน้าคุกมาหน้าคุกมาพี่อยู่หน้าคุกเนี่ย ตำรวจมาเนี่ยตำรวจมาหน้าคุกพอดีเร็ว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 
โดนด้วยดิประเด็นนะ
เร็ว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  ข้างคุกก็ได้วางตรงไหนก็ได้เร็วๆมันยังไม่ออกมาเร็ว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 ออกยังออกยัง ออกมายังออกมายัง
ออกยังพี่ ที
ไปแล้วครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
สวยสวยตรงไหนตรงไหนเสาสี่อะ
อ๋อ
หน้าคุกเลยพี่หน้าคุกเฮ้ยตำรวจไม่มองเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มองแหละว่าเรียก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 
เอ้ยตำรวจตำรวจเอ้ยเขาแหกคุกตำรวจตำรวจ
เขาแหกคุกรัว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 หัวส้มรัวส้มมาหน่อยตำรวจตำรวจขันส้มมาหน่อยตำรวจขันส้มมาหน่อยครับ
ตำรวจเขาแหกคุก
เขาแหกคุกครับนู่น เนี่ยตำรวจโอ้โห
เย็ด
โอ้แหกคุกเฉย
มาทางสอนอ
โอ้แหกคุกเฉยเลยอะไรวะ 5 นาทีเองอะไร
เป็นอะไรอ่ะหนีทำไมอ่ะหนีทำไมอ่ะคิดตัวเป็นตัวเป็นไมเคิลนี่เหรอสกอร์ฟิลเหรอ
พี่
เป็นอะไร
ไปเรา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 ไป
แผนลับแหกคุกนรกเหรอแผนลับแหกคุกนรกเหรอเนี้ยทำแผนลับเหรอเป็นอะไรมากเปล่าเพอร์เจอร์เหรอเพื่อนไม่มาแล้วเพอร์เจอร์เหรอ
เฮ้ยพี่แจ็คผมมีวิธี
บอกเลย
เข้าไปตั้งประท้วงมันดิไปตั้งประท้วงหน้าสอนอไว้มัน
กูบอกเลยไอ้เหี้ยนั่นแหละกัน
ไอ้แผนแบบว่าเอามันไป ตรงเหินระเบิดแล้วก็ให้เพื่อนเราอุ้มอ่ะหมายถึงว่าให้มัน ทำแบบว่าเหมือนแบบ มันอุ้มเพื่อนเราอ่ะให้คนหนึ่งเสียสละ
ได้นะ
ข้างใน3คนนะครับพี่
ทำบ้างทำบ้างนะทำบ้าง
ได้นะ
ทำได้นะพี่นะ
เดี๋ยวรอ
อ๋อหมายถึงว่าเราเป็นห่อ
เออเราเป็นห่อแล้วให้มันตายตรงนั้นอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะแบบว่าให้มันแบบสถานการณ์
ก็ต้อง รถคันนึงอะดิก็ต้องพีชีพ
สถานการณ์แบบว่าสถานการณ์แบบว่าเหมือนแบบว่ามันเหินระเบิดตายอ่ะ
เออใช่ใช่
ไม่ก็ต้องพีชีพรถคันนึงนะพี่
ก็ใช่ไงก็ต้องพีชีพไง
ใช่
ก็คือมึงต้องเข้าไปชุบเพื่อนคนที่มันขับอ่ะ อะไรป่ะ
เข้าใจ
แล้วมึงก็ต้องมาเป็นศพคนหนึ่งอ่ะก็คือมึงต้องทิ้งเหี้ยนั่นไปที่กองระเบิดก่อนอ่ะ แล้วมึงค่อยให้เพื่อนมาพีชีพ โดยที่เอาศพเข้าไปแล้วค่อยกด ก็คือจะทิ้งทั้งรถไว้แล้วก็คนไว้ให้มันเนียนอ่ะ
พี่หรือว่าเราห่อเลยเราห่อเลยไหมให้มันอุ้ม
ก็ใช่ไงก็นี่แหละวิธีนั้นแหละ
โอเค มันเจี๊ยบ
30,000
ผมไปถึงห่ออันหนึ่ง
แต่นี้ก็30,000ป่ะไอ้แหกคุกอ่ะ
ไอ้ตุนถ้ามันเจียวแล้วบอกนะเดี๋ยวรอ
30,000
ก็เป็น60,000ดิพี่งั้นอ่ะก็ให้มันโดนจับแล้วก็ให้อีกรอบหนึ่ง
ไอ้มึงเอาไปเรื่อยนะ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 ไปที่เดิมนะในคุกอ่ะ
โหสงสารเลยว่ะแต่สมน้ำหน้า กัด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 
สวัสดีครับพี่แจ็ค
เดี๋ยว
พี่แจม
ว่าสวัสดีครับน้อง
มึงไม่เอาการไปเล่นในนี่เลย15 15หรอ
เดี๋ยวมันไอ้กัดอยู่สตาร์ครับพี่
สตาร์อ๋อเล่นสตาร์ลืมไป
เอามันไปสอนอแล้วใช่ปะ
สอนอแล้วอยู่สอนอแล้ว เดี๋ยวพอมันโดนเจียวเดี๋ยวทีมงานอารักขาเข้ามานะรอดู เอ้าอีกตาย
ไอ้เหี้ยหมุย
ตายไปได้ไงวะ
ไอ้นะพลทหารซันเฮ้ยเป็นปืนบวกแดง
ใครไปประท้วงวะพวกเราไปประท้วงวะพวกเราไปประท้วงวะ
ก่อม็อบอยู่มีก่อม็อบ
ก่อม็อบ
ไม่น่าทำเลยเลยแค่ก่อม็อบเฉย
ไปยืนเยี่ยมเพื่อนหน้าคุกโดนเปิดคือฟิวใส่คืออะไรนะ
เลือด
ไม่ที่เราไปก่อม็อบไง กูไม่ให้เสียงกวยแม่งโดนม็อบดิให้เสียง
พลทหารโดนจับพลทหารโดนจับ
คือฟิวตีตำรวจได้ปะ
ตีได้โดนเตะบบนะโดนเตะบบนะ
อย่าเสียงเลยเดี๋ยวรถมาแล้วมันที่มาเดี๋ยวสวย
มันโดนเจียวนะมันโดนเจียวนะมันโดนเจียวนะ
มัน
มันเหลือแค่60หรอพี่หรือว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยวันนี้เราไปร้านเพชรปะเรา
เล่นอยู่ในคุก
วันนี้เดี๋ยวดูให้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เล่นร้านเพชรกันเดี๋ยวน้องเราเล่นร้านเพชรกันเดี๋ยวเว้ยวันนี้ชิว
เหมือนจะไม่มีนะพี่ ผมจำได้มี20 21 22
เรามีนะเพราะที่ซีไม่อยู่แล้วเรามีร้านเพชรนะวันนี้ เรามีนะวันนี้
เรามีร้านเพชร
เรามีทุกวันนะเรามีทุกวันนะรู้สึกว่าเรามีทุกวันนะ
มีพี่ผมมี
มีทุกวันนะ
ไหนเล่นร้าน
เจออันแฟร์สตาร์
อันนี้เอามาดิเอามาต่อนี้มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วต่อนี้ต่อนี้
เดี๋ยว งอมมากูบอกเลยเลิกเกี่ยวอ่ะ
เอาดิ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 ต่อนี้ได้มาได้มาได้มาในคุกมีคนอยู่ปะ
พี่แต่มันแค่มันโดนแค่ค่าปรับอย่างเดียวนะพี่
ไม่เป็นไรได้มันโดนทีละหมื่น
เพื่อนอยู่พี่ตายพี่ตาย
สวยเอาเรื่อยๆเรื่อยๆเอาเวลาเรื่อยๆเรื่อยๆจนงอมอ่ะ
มันมีแค่คนเดียวนะมันมีแค่คนเดียวทำไม่ใช่คนอื่นนะ
ตาย
แล้วตายหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัว
เมื่อกี้กูออกมาไงวะ
ไต่พี่
ไม่พี่พี่ออกไปตำรวจเหรอจาก
เออว่ะ
เออว่ะ
เหี้ยละ
ชิบหายละ
แจ๊คกำลังออกคุกไปนะพี่
ใครอ่ะ
แม่ขอรถมาตั้งแรมเลยดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่นีออนนีออน
ตำรวจมาตำรวจมาครับ
มันจ่อเลยมันจ่อเลยอ่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ตำรวจเข้าไปแล้วนะฮัลโหล
มาอีกแล้วอู้ ไอ้เหี้ย
ดูเยอะดูเยอะนะพี่นะ
พี่แจ๊คจอดแล้วไปจอดแล้วจอดแล้ว
โอ้ย
ตำรวจเขาไม่ค่อยเช็คพี่
ตำรวจดิตำรวจดิศพ
อ๋อนี่คือการแอบ
เอาศพมึงเข่าอ่ะดิเดี๋ยวมันกลัวมันกลัวรวดมันกลัว
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วหลวดเอาไปแล้วหลวดเอาไปแล้วหลวดเอาไปแล้ว
สวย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 
หลวดเอาไปแล้ว
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆให้มันโดนอยู่เงี้ยให้มันติดลูปอะ อยากห้าวนักไอสัตว์ปากดีนัก
มันไม่มีโทรศัพท์ใช่ปะ
แบ็คส้มเข้าไปแล้วนะแบ็คส้มเข้าไปแล้วนะเฮ้ยเข้าไปแล้ว
มาอีกแล้วพี่มาอีกแล้ว
มันไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหม
มาอีกแล้ว
พี่อะไรเลยดวงมัน
ไม่มี
เราคิดว่ากลับมามันหายไหม
เข้าไปแล้วนะแบ็คส้มอ่ะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พี่เข้าไปแล้ว
ที่มันออกมาแล้วมันไปด้วย
เดี๋ยวไม่ออกยังไล่อยู่เลย
โอ้สวยพี่
ไอ้ตัวที่ตัวติดคุกอะออกมาแล้ว
เอามาคันหนึ่ง
เจอ
อะไรพี่
ที่ดักข้างในคุกออกมาแล้ว
ตามไม่ทันเนี่ยตามไม่ทัน
เลย โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
งานนี้เราสวยพี่ เว้ยเขายิง
กากโย
เฮ้ยมันเอาสุดเลยดีกว่าเฮ้ยมันเอาสุดเลยดีกว่า มีอะไรในใจเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยแม็กซ์ส้มมาพี่แม็กซ์ส้ม
เมืองมาแล้วเข้าเมืองมาแล้วแม็กส้ม
อยู่ขวา
แม็กซ์ส้มมาเอาพี่ดิมันมาล่อพี่ดิ โอ้โหมาสุดเกินบางทีอะ มันหักขึ้นมาหากูเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มันหักขึ้นมาหากูเลย
มันกูมาแล้วกูมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วมัน
กูเล่นอยู่นะคุก พี่แจ็คกำลังไปเขามองหันแต่ว่าน่าจะหลุดละ หลุด
ส่วนไปแล้วพี่แปะส้ม
สวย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 มันมีอะไรปะวะมันว่ามีอะไรปะมันว่ามีอะไรปะ มันว่ามีอะไรกับเราวะ
โอ้มีร้อยตรงนี้มีร้อย
ไว้มันตามหาพี่นะมันตามหาพี่นะ
โอ้โหมันรู้ยังคนขับเลยเหรออันนี้ดิ
พี่แจ็คบอกให้แคทปิดตาจัมโบ้เหมือนผมเนี่ยไม่เห็นมันไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับผมเลยเนี่ย
อีแม็กโซมาหากู
มึงทิ้งศพดิมึงทิ้งศพดิมึงทิ้งศพแล้วขึ้นรถไปเลย ลงทิ้งศพดิ
นี่ก็ไม่ทิ้งตั้งนาน
เอ้าไอพี่ตายพี่
อุ้มดิอุ้มดิอุ้มดิ เฮ้ย ไม่ใช่เคสอุ้มมันบัมได้เหรอคุณตำรวจไม่ใช่เคสอุ้มบัมได้เหรอผมไม่ได้อุ้มเนี่ยฮะโหเฮ้ยโห โห
ตำรวจมันเลื้อนเกินหน่อยพี่แจ็ค
อันนี้ไม่ไหวว่ะชุดนี้อาสาปะ
มันชนเพื่อนตายแล้วมันก็จับเขาอ่ะ
ชุดนี้อาสาปะ
เพื่อนเราตาย
ชุดนี้อาสาปะ
มันชนเพื่อนเราตายแล้วมันก็จับเพื่อนเราอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อะเฮียอะไร
ตายเลยอ่ะ
ไม่พี่มันชน
ไปนะเอาเปล่า
เพื่อนอะไรแต่ตำรวจแล้ว
ตำรวจนะ
ตี
ฆ่าไปหนึ่งนะ
เดี๋ยวมา มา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 เอาแม่งเลยสัตว์เอาแม่งเลยมึงข้าวมากใช่ปะ มามีอะไรมามามาเล่นมาให้จบจบมาเอาให้มันจบนะเอาให้มันจบนะน้อง เอาให้มันจบนะเอาให้มันจบนะน้องเอาให้มันจบ
ตาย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 
ได้ละได้ศพเพื่อนละเอาให้มันจบไปดิ
ไม่หน่อยไม่หน่อย ไม่หน่อยไม่หน่อย
อีโมพี่เจนหน่อยสวย
สวย
ไปละไปไปไปหมดยังหมดยัง ไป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  เฮ้ยอย่าบัฟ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  ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ยมึงมาปั๊มเอซี่วันคันนี้ดิ ปั๊มเอซี่วันนั่นแหละ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไปดอก
จอกแล้วนะจอกแล้วนะ
ไหวแล้วไหวแล้ว เอาแดงนะเอาแดงนะไปนะไปละจ้านะ
ปั๊มเอซี่วันให้หน่อยดิฮัลโหลใครอ่ะ
ไหนวะ
ทำไมอ่ะ
ไหนวะ
ไหน
ดุดันไม่เก่ง
แขนจัด
ออกเลยออกเลยเลย
เฮ้ย
พี่แจ็คพี่ผมไล่มาเต็มคุกนะ
โอ้พี่ไอตัวหัวฟ้า ไอตัวหัวฟ้าพี่ไอตัวหัวฟ้า
ไม่น่าปานีมาเลยวะไม่น่าปานีมาเลยวะ เอ้ยมันโดนเนี่ยพวกมันปะไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยพวกมันสเตฟานนี่พวกมันนี่
ใช่เหรอ
พวกมันจำได้นะจำได้ผมจำได้ ไม่รู้มันออกแก๊งยังไง
เซตเก่าเซตใหม่ปะ
ไม่รู้ว่ามันออกแก๊งยังไงนะมันอุ้มผมอยู่
เอ้ยเพื่อนตำรวจโดนไล่มันไล่เพื่อนเราสุดเลยดิหว่าตำรวจอะ มันเป็นอะไรมันเหงาหรือยังไงอะฮะ
เมื่อกี้ไอ้ก้ามันมีปากเสียงกับตำรวจตรง
ต้องมีอยู่แล้วแหละ
ไปด่าตำรวจตำรวจแค้นแล้วเนี่ย
ก็มันทำตัวหน้าด่าแล้วเนี่ยเอาจริงอะ
เมื่อกี้ผมเมมันแล้วผมบอกว่าเก๋า เก๋า แหมถ้าหมออีกสามนี่เราได้มาแล้วนะพี่
แม่ง
ก็หมอพี่
วันนี้มีอะไรทำแล้วเว้ยสนุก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 
เฮ้ยร้านเพชรไปทำไหมเนี่ย
ไปดิไปร้านเพชรปะร้านเพชรปะร้านเพชรด้วยปะ
ร้านไหนร้านไหนร้านไหน
ร้านเล็กร้านเล็กร้านเล็ก
ร้านหนึ่งร้านหนึ่งร้านเล็ก
ร้านหนึ่งก็ได้ร้านหนึ่งก็ได้ใกล้สุดร้านหนึ่งดีกว่า2 นาทีทันปะ2 นาทีเข้าเมืองอะทันปะ
ทันพี่ทัน
ไปโทรไปโทรไปโทร ไปร้านเพชรก่อนค่อยก่อนหมอ
โอเคโอเคโอเค
ร้านเพชรร้านเพชรร้านเพชรก่อนร้านเพชร
หมอเพียงเดียวเลยเนี่ย
ไอ้เนี่ยหกคืนไม่อยู่ตำรวจมึงโดนแทนว่ะมึงรับแทนว่ะ
ขออีกสองคนให้กักได้ปะขออีกสองคนอะให้กัก
ร้านแรงกว่าแม็กกาเลนเหรอ
จีใครแรงว่ะ